แม่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับทุกคน
ช่วยทำอาหารทีเดียว ขอบคุณครับผม สวัสดีครับอ่ะเดี๋ยวให้แต่ละท่านแนะนำตัวกันสักนิดนึงแล้วกันครับ เป็นใครมาจากไหนอย่างไรครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ไข่มุกค่ะ
น้องไข่มุก
สวัสดีค่ะ ปูเป้ค่ะ
น้องปูเป้
Yeah. สวัสดีครับลุคอิชิกาวะครับ สวัสดีครับผม
คุณลุคอิชิกาวะ
ครับ สวัสดีครับ เกรท สพลครับ
คุณเกรซพล
สวัสดีค่ะ น้ำใสพิชยาภาค่ะ
น้องน้ำใส
สวัสดีค่ะ เจนค่ะ
น้องเจน
สวัสดีค่ะ ชิชาค่ะ
น้องชิชา วันนี้อยู่ด้วยกันเต็มที่เลยนะครับผม ขออนุญาตเริ่มต้นที่คุณเกรซแล้วกัน เดี๋ยวขออนุญาตเป็นตัวแทนนะครับในการพูดถึงความรู้สึกของงานในวันนี้สักนิดหนึ่งสำหรับ
ครับ
Bandai Card Game Fest สองสามสองสี่ World Tour Bangkok รู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้
วันนี้ผมรู้สึกดีใจแล้วก็ enjoy มากครับ เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วผมเป็นแฟนคลับของ
ครับผม
One Piece อยู่แล้ว
โอ้โห
ที่บ้านคือผมมี figure เต็มไปหมดเลย
โอ้ยอดเยี่ยมเลยฮะ
แล้วก็ วันนี้เป็นการเหมือนเป็นการเปิดโลกของผมเลยนะครับเพราะว่า
ครับผม
ผมเห็นว่าการ์ดเกมเยอะมากแล้วก็สวยทุกใบเลยและที่สำคัญเลยผมรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนการเปิดหน้าประวัติศาสตร์ของบันไดการ์ดเกมนะครับในครั้งนี้เพราะว่าเราก็จะได้เห็นอยู่แล้วข้างหน้านี้นะครับที่มีเพื่อนๆที่ชื่นชอบการเล่นการ์ดเกมมาแบบให้ความสนใจกันเยอะแยะมากมาย
ครับผม
และผมเชื่อเลยว่างานในครั้งนี้เนี่ยจะทำให้คนสนใจแล้วก็หันมาเล่นการ์ดเกมกันเยอะขึ้นถือว่าเป็นการเปิดเป็นการเปิด
ใช่
community ใหม่ ๆ ด้วย
ถูกต้องนะครับผมเรียกว่าเปิดความเป็นไปได้ใหม่ๆ
ใช่ครับ
และเป็นที่ที่ให้ได้มารวมตัวกัน
ใช่ครับ
อ่า ได้เจอกับผู้ที่มีความชื่นชอบและคลั่งไคล้ในเรื่องราวเดียวกัน
ถูกต้องครับ
ว่ากันแบบนั้นนะครับผมอ่ะวันนี้เดี๋ยวได้เจอกันอย่างแน่นอนนะครับ นอกจากนี้เดี๋ยวมีการแข่งขันอีกเยอะแยะมากมายด้วยเราให้น้องๆสุภาพสตรีให้กำลังใจผู้แข่งขันกันสักนิดหนึ่งอ่ะขออนุญาตเป็นตัวแทนแล้วกันนะครับ ขออนุญาตเป็นน้องปูเป้อ่ะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวนะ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 ทำไมมีเสียงโฮฮาเกิดขึ้นแหมขออนุญาตครับเชิญน้องปูเป้ครับมีอะไรอยากบอกผู้แข่งขันวันนี้หน่อยไหมฮะ
ค่ะก็อยากจะบอกว่าเอออยากขอให้ทุกคนสนุกกับการแข่งขันนะคะ ถึงแม้เออบางทีอาจจะเครียดบ้าง แต่ก็อยากให้ทุกคน enjoy นะคะ ก็สู้ๆนะคะ ขอให้ได้รางวัลกันเกือบทุกคนได้ทุกคนเลยแล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอให้ได้รางวัลกันทุกคนนะครับผมน้องปูเป้นอกจากนี้วันนี้น้องๆทั้งสี่คนน้องๆปูเป้น้องเจนน้องไข่มุกน้องน้ำใสเดี๋ยวมีโชว์ด้านบนเวทีด้วยนะครับ
โอ้ย
เดี๋ยวได้เจอกันแบบเต็มๆบนเวทีนะครับ
ค่ะ
ส่วนน้องชิชาก็เดี๋ยวมีโชว์ด้านนอกเนาะถูกต้อง
ใช่แล้วค่ะ
ติดตามกันได้ตลอดทั้งวันในโซนของ Idol T-Pop ด้านหน้านั่นเองนะครับผมอ่ะวันนี้ถือว่าเริ่มต้นวันอย่างยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่และเกรียงไกรนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวจะเชิญทุกท่านถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกสักเล็กน้อยนะครับผมใน